มะนาวมันเปรี้ยวมากเลยนะเดี๋ยวเราไปแกล้งเอวากันดีกว่า แล้วลองให้เอวากินดู ว่ามันจะเปรี้ยวหรือเปล่าท่านผู้ชม นี่ดูมันเหมือนส้มโอมากเลยนะ ดูนี่สิ เนี่ยเหมือนส้มโอมากเลยแต่มันเป็นมะนาวนะท่านผู้ชม ลองให้ เอวา ชิมดูว่าเอวาจะแบบ หน้าตาเปรี้ยวหรือเปล่าไปดู ไปเร็วเร็วเร็ว มาก่อนหยุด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 ก่อนเพราะมีส้มโอให้กิน นี่ส้มโอลองดู ว่าเอวาจะกินส้มโอได้หรือเปล่า ลองกินคำหนึ่ง หวานมากเลย <laughs> ลองกินดู อ่ะหน้าปาก กินให้ดูหน่อยเร็วส้มโอหวานมากเลย เร็ว อ่ะลองกินดู กัดดู กัดดูก่อนเร็ว เอาทำไม <laughs> เอวาส้มโออร่อยมากเลย จะไปไหน ล้มล้ม หยุดก่อน
ไม่อยากกินไม่อยากกิน
เอากินคำหนึ่งกินคำหนึ่งกินให้ดูหน่อย กินให้ดูหน่อยมันจะหวาน <laughs> กินให้ดูก่อนเร็ว เอาลองกินดูให้ดูคำหนึ่งก่อนให้ผู้ชมดูก่อนว่ามันหวานจริงหรือเปล่าเร็ว เอากินให้ดูหน่อยคำเดียว อ้าว ท่านผู้ชมเอวาจะกินเอวาเก่งมากเลยครับ เอากินให้ดูหน่อย มันคือส้มโอเร็ว เร็ว ทำไมไม่กินนะ โอ้ยเอวาเก่งจะตาย กินให้ดูสักคำหน่อยเร็ว ไหนกินให้พ่อดูหน่อยกินให้ผู้ชมดูหน่อยอ้าปากด้วย อร่อยไหม
ได้เดียวเลย
เออหวานเหรอ เอากินอีกคำนึงเนี่ยคำใหญ่ๆเนี่ยเอา จับเลยกินเลย มันหวานพ่อกินได้ เคี้ยวเลย ดูครับผู้ชม เอวากินไปแล้ว กัดเลย
ยังไม่กัด
หวานไหม ทำไมไม่กัดอ่ะ หวานเปล่า หวานไหม เอาอีกเร็วเอาอีกเร็วเอาอีกไหม ดูนะครับผู้ชมเอวาจะกินอีกนะครับ ดูเอวากลัวเลย มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มา
เดออันเดออันเนมังกันตนตนมนกันตา
มาคลิปสุดท้ายเร็ว
ตอนตอนมันกันเตอเบิงบังเบิงบัง เบิงบัง
bye bye แล้ว bye bye จบคลิปแล้ว bye bye จบคลิป bye bye จบคลิปให้หน่อยเร็ว bye bye
กดติดตามช่องน้องเอวาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เดออันเดออันเนมังกันตนตนมนกันตาวัน